สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Pet โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2016 นะครับ เพชรที่ว่านี้หมายถึงสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ใช่เพชรที่เป็นเครื่องประดับนะสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซับปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นนะตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่เซธเขาตื่นขึ้นในตอนเช้าตามเวลานาฬิกาปลุกที่ตั้งเอาไว้ พอเซธจัดการตัวเองเสร็จ เขาก็นั่งรถเมล์ไปทำงานตามกิจวัตรประจำวันของเขา งานของเซธก็คือกรมปศุสัตว์ เมื่อมาถึงที่ทำงานเขาก็เริ่มใส่เครื่องแบบ เสร็จแล้วก็เข็นรถเอาอาหารไปให้น้องหมาที่อยู่ในกรง น้องหมาทุกตัวจะมีชื่อที่เซธตั้งให้ และทุกตัวต่างก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ทุกตัวดูน่ารักและเป็นมิตร โดยเฉพาะเจ้าเลซี่ พอถึงเวลาเลิกงาน เซธก็เปลี่ยนชุดแล้วนั่งรถเมล์กลับบ้านเหมือนทุกวัน แต่วันนี้เขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจดบันทึกอยู่ เซธรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาของหญิงคนนี้ เขาจึงลุกเข้าไปถามเธอว่าเธอชื่อฮอลลี่ใช่ไหม พอผู้หญิงหันมาเซธก็ถามว่าจำผมได้ไหม ผมชื่อเซธเราเคยรู้จักกันตอนวัยเรียน แต่ดูเหมือนว่าหญิงสาวจะจำเซธไม่ได้ ซึ่งเซธก็พยายามตีสนิทและชวนคุย เผื่อว่าเธอจะจำเขาได้บ้าง แต่ไม่นานหญิงสาวก็ลงจากรถเมล์ไป เพราะมันถึงจุดหมายของเธอแล้ว เซธก็รู้สึกเสียดายเล็กน้อยนะครับ เพราะมีเวลาคุยกันน้อยเกินไป ตกกลางคืน เซธก็มา search หาโปรไฟล์ของฮอลลี่ ซึ่งเขาก็เจอรูปและสถานะของเธอนะครับ เซธได้รู้ว่าตอนนี้ฮอลลี่กำลังโสดอยู่ เขาก็ยิ้มออกมาอย่างพอใจ แถมฮอลลี่ยังชอบเล่นกับน้องหมาอีก ซึ่งเซธคิดว่ามันเข้ากับเขามากๆ เพราะเขาเองก็ชอบน้องหมาเหมือนกัน วันรุ่งขึ้นเซธก็มาทำงานตามปกติ เขาทักทายกับเนทเพื่อนที่เป็นรปภของเขา เซธถามเนทตรงๆว่าเราจะจีบหญิงยังไงได้บ้าง เนทก็แนะนำว่าเขาต้องมีความกล้า ต้องมั่นใจและต้องมีอารมณ์ขัน ทุกสิ่งอย่างจะดึงดูดผู้หญิงให้สนใจเรา พอได้รับคำแนะนำมาเซธก็ขอบใจเนทนะครับแล้วเดินกลับไปทำงาน หัวหน้าก็มาตามเซธเพราะมันได้เวลาวางยาหมากรงที่ 34 แล้ว ซึ่งเซธก็สลดใจนะครับเพราะกรงที่ 34 คือเจ้าเลซี่ เซธก็ต้องกล่อมน้องหมาตัวนี้ก่อนจะพาไปหาหมอ เขาพยายามพูดกับหมอเพื่อยื้อชีวิตของเลซี่ แต่หมอก็บอกว่าเลซี่อายุมากแล้ว จะหาคนเลี้ยงก็ไม่มีใครรับ การการุญยฆาตจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด หมอจึงถามว่าหรือเซธจะรับมันไปเลี้ยงเอง ซึ่งเซธก็รับไปเลี้ยงไม่ได้ เพราะที่พักของเขาไม่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ เซธที่ไม่มีทางเลือกก็จำใจนะครับต้องปล่อยเลซี่จากไป หมอก็จัดการโดยที่น้องหมาไม่เจ็บปวด ไม่นานเซธก็อุ้มถุงดำที่ใส่เจ้าเลซี่มาที่เตาเผา เขาก็มองด้วยสายตาที่บอกไม่ถูกว่าตอนนี้เขารู้สึกอะไรอยู่ แต่ที่แน่ๆสายตาของเขาไม่มีความเศร้าซ่อนอยู่นะครับ จากนั้นเมื่อกรงของเลซี่ว่าง เซธก็ต้องเอาป้ายชื่อของเลซี่ออก และเขาก็เห็นว่าห้องข้างๆที่อยู่ในห้องนี้ มันคล้ายว่าจะว่างเปล่าและไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เพราะในนี้มันมีห้องอยู่มากมาย แต่ห้องนี้มีไว้เพื่ออะไรกันล่ะ และเขาก็ไม่เคยถามใครด้วย เซธได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ พอเลิกงานเขาก็กลับไปยังที่พักตามปกติ จากนั้นเซธก็เปิดดูรูปฮอลลี่อีกครั้ง เขาพยายามดูรูปและเรียนรู้ไลฟ์สไตล์ของเธอ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว การเที่ยว ความเป็นอยู่ โดยเขาได้จดบันทึกรายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ และเขาก็ได้รู้ว่าฮอลลี่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง จากนั้นเขาก็ฝึกการสนทนาอยู่ที่หน้ากระจก เขาพยายามชวนเธอกินอาหารทะเล เพราะตามข้อมูลแล้วฮอลลี่ดูจะชอบอาหารทะเลเอามากๆ วันต่อมาเซธก็มายังร้านที่ฮอลลี่ทำงานอยู่ ซึ่งปรากฏว่าฮอลลี่ก็ยังจำเซธไม่ได้ ทั้งที่เพิ่งเจอกันที่รถเมล์ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ แต่แทนที่เซธจะรู้สึกผิดหวัง เขากลับพยายามตื้อเธอด้วยการชวนเธอไปดูคอนเสิร์ต เขาบอกว่าเขาซื้อตั๋วมา2ใบ ซึ่งมันเป็นศิลปินที่ฮอลลี่ชอบ แต่ฮอลลี่ก็ไม่สนใจนะครับ เซธจึงเกิดอาการเซ็งเอามากๆ จากนั้นในตอนเย็นฮอลลี่ก็เลิกงานและขึ้นรถกลับที่พัก ตลอดเวลาที่ฮอลลี่อยู่บนรถ เธอใช้เวลาเขียนบันทึกจนถึงจุดหมายของเธอ และเธอก็เดินต่อไปยังที่พัก ในขณะที่กำลังจะเข้าที่พัก ฮอลลี่ก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เหมือนมีคนเดินตามเธอมา เธอก็หยุดชะงักนะครับและหันไปมอง เมื่อไม่เห็นอะไร ฮอลลี่ก็เดินเข้าไปในที่พัก ซึ่งผู้ที่ทำให้เกิดเสียงก็คือเซธที่แอบตามเธอมาตั้งแต่แรก พอฮอลลี่เข้ามาในที่พัก เธอก็บอกกับแคลร์เพื่อนของเธอว่ามีคนตามเธอมา แต่แคลร์ก็คิดว่าฮอลลี่ล้อเล่น ฮอลลี่จึงบอกว่านี่เธอจริงจังนะ และเสียงมือถือก็ดังขึ้น ฮอลลี่ก็รับสายนะครับ มันเป็นสายของเอริกแฟนเก่าของเธอ เอริกพูดด้วยน้ำเสียงมึนเมา เขาพยายามจะง้อและขอฮอลลี่คืนดี แต่ตอนนี้ฮอลลี่ก็ยังใจแข็งอยู่ สองสาวก็ออกมานั่งดื่มกันด้านนอก แคลร์ก็พูดถึงเอริกที่ตามตื้อฮอลลี่นะครับ เธออยากให้ฮอลลี่ลืมเรื่องทั้งหมดที่เอริกทำซะ ซึ่งฮอลลี่ก็บอกว่าเธอทำไม่ได้หรอก จากนั้นเธอก็ตัดบทและดื่มกันต่อ วันต่อมาฮอลลี่ก็มาทำงานที่ร้าน เพื่อนร่วมงานก็บอกว่ามีคนส่งดอกไม้มาให้ ฮอลลี่ก็รีบเข้าไปดูนะครับ ซึ่งมันเป็นดอกไม้ช่อใหญ่ แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งมา ซึ่งฮอลลี่ก็เดาว่าน่าจะเป็นเอริก ตกกลางคืนฮอลลี่ก็มาหาเอริกที่บาร์ ซึ่งเอริกทำงานอยู่ที่นี่ ฮอลลี่ก็บอกเอริกว่าอย่าพยายามทำแบบนี้อีก ซึ่งเธอพูดถึงเรื่องช่อดอกไม้ แต่เอริกก็งงนะครับ เพราะเขาไม่ได้เป็นคนส่งไป ฮอลลี่ก็ตอบว่าเอริกว่าคิดว่าเธอโง่เหรอ ถ้าไม่ใช่เอริกจะเป็นใครล่ะ ในขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่ เซธก็เดินเข้ามาในบาร์ เขาตามดูฮอลลี่มาตั้งแต่กลางวัน หลังจากนั้นฮอลลี่ก็ออกมาสูบบุหรี่ด้านนอก เธอก็เขียนบันทึกของเธอตามเคย และเซธก็ออกมาหาฮอลลี่นะครับ พร้อมกับทักทายเธอว่าคืนนี้ท้องฟ้าสวยดีนะ ฮอลลี่ก็ตอบรับไปตามมารยาท เซธจึงพยายามจะทำความรู้จักกับเธอ แต่ฮอลลี่ก็จำเซธไม่ได้จริงๆ เซธจึงถามว่าเธอชอบช่อดอกไม้ไหม ฮอลลี่จึงรู้ว่าเซธเป็นคนส่งมาให้ เซธอ้างว่าตอนเด็กๆเรารู้จักกันบนรถเมล์ วันก่อนเราก็เจอกันบนรถเมล์อีก ทำไมฮอลลี่ถึงจำเขาไม่ได้ การพูดของเซธทำให้ฮอลลี่รู้สึกกังวล เธอรู้สึกเหมือนกำลังโดนคุกคามอยู่ และเธอก็ถามว่านายใช่ไหมที่สะกดรอยตามฉันอยู่ จากนั้นเธอก็เดินหนี เซธก็เข้ามาขวางเอาไว้นะครับและแตะเนื้อต้องตัวเธอ ฮอลลี่ก็โมโหและทุบเขาไปหลายทีก่อนจะเดินเข้าไปในบาร์ ซึ่งเซธก็ยังตามเข้ามาอีก ฮอลลี่ก็โกรธมากและด่าเขาไปหนึ่งชุด เอริกก็หันมามอง พอรู้ว่าฮอลลี่กำลังถูกคุกคาม เขาก็ตรงเข้ามาซัดหน้าเซธจนล้มลง แต่เซธมันก็ยังไม่ยอมหยุดพูด เอริกเลยเตะซ้ำแล้วโยนมันออกนอกบาร์ เซธที่นอนกองอยู่ ตรงหน้าของเขาก็เป็นสมุดบันทึกของฮอลลี่ ตัดภาพมาอย่างที่พัก เซธก็กำลังทำแผลที่ปากของตัวเอง เขาก็หยิบบันทึกของฮอลลี่ติดตัวมาด้วย พอเปิดอ่านเขาก็ได้รับรู้เรื่องของเธอมากขึ้น เซธนั่งอ่านหนังสือของฮอลลี่ทุกหน้า จนเขาได้รู้รายละเอียดส่วนตัวของเธอมากมาย และภาพก็ตัดไปที่ฮอลลี่ เธอบอกกับแคลร์ว่าเธอทำสมุดบันทึกหาย แคลร์ก็ถามว่าบนสมุดมันมีเบอร์ติดต่อหรืออะไรบ้างไหม ซึ่งฮอลลี่ก็ได้แต่หวังว่าจะไม่มีใครอ่านมัน ตัดภาพกลับมาที่เซธหลังจากที่ได้อ่านบันทึกของฮอลลี่จนจบ เขาก็ได้เข้าใจเรื่องราวของเธอมากขึ้น และแผนการบางอย่างก็ผุดขึ้นมาในหัว เซธได้มาทำงานของเขาตามปกติ และพอเขาใส่เครื่องแบบเสร็จ เขาก็แอบเข้าไปในห้องที่เขาสงสัยเมื่อวันก่อน ภายในเป็นทางเดิน เซธก็เดินสำรวจไปจนทั่วแล้วเจอกับห้องใต้ดิน เมื่อเปิดออกก็มีบันไดเดินลงไปอีก เซธก็เดินลงไปดูด้านล่าง เขาพบว่ามันเป็นห้องกว้างที่ว่างเปล่า ต่อมาเซธก็ได้เปิดไฟ แต่มันมีบางจุดที่ไฟใช้การไม่ได้ เซธก็เห็นกรงที่ไม่ได้ใช้งานถูกทิ้งอยู่ เขาจึงคิดจะใช้ประโยชน์จากมัน เซธก็กลับมาที่พักเพื่อหาความรู้จาก Google นะครับ จากนั้นเขาก็หาซื้ออุปกรณ์เชื่อม หน้ากากสำหรับเชื่อมและเครื่องมือช่างต่างๆ เซธแอบประกอบกรงขึ้นมาใหม่ เขาทำกรงให้มีขนาดใหญ่ขึ้นจนสำเร็จตามต้องการ จากนั้นเซธก็หาข้อมูลเรื่องการใช้ยาสลบกับน้องหมา ยาสลบนั้นมันสามารถใช้กับคนได้หรือไม่ เขาก็คำนวณตามสัดส่วนและปริมาณ และเซธก็ทดลองใช้กับตัวเอง พอฉีดเข้าไปแล้วก็ปรากฏว่ามันได้ผล ไม่นานเซธก็สลบ จากนั้นเมื่อเขาฟื้นขึ้น เซธก็พอใจกับผลลัพธ์อย่างมากนะครับ เพราะมันจะเป็นไปตามแผนที่เขาคิดเอาไว้อย่างดี ทีนี้ก็รอเพียงวันเวลาที่จะทำตามแผนเท่านั้น ต่อมาในตอนกลางคืน ในขณะที่ฮอลลี่เดินอยู่บนถนน เธอรู้สึกว่ามีคนตามเธอมา แต่พอหันกลับไปมองก็ไม่พบใคร เธอจึงเดินต่อไป และผู้ที่โผล่ออกมาก็คือเซธ พอฮอลลี่เลี้ยวตรงมุมตึก เธอก็ล้วงเอาสเปรย์พริกไทยขึ้นมาจากกระเป๋า จากนั้นก็หันกลับไปหาคนที่ตามเธอพร้อมกับฉีดสเปรย์ใส่ แต่ปรากฏว่าคนที่โดนฉีดเป็นเพียงชายเล่ร่อน เขาไม่ได้คิดจะตามเธอมาเลย แต่เพียงบังเอิญเดินผ่านทางเดียวกันเท่านั้น เขาก็ตอบว่าฮอลลี่ด้วยความโมโห ฮอลลี่จึงรีบวิ่งหนี ส่วนเซธก็มองดูอยู่ไม่ไกลนัก เขาคิดว่าฮอลลี่ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา ถ้าจะทำอะไรต้องรอบคอบกว่านี้ เพราะฮอลลี่เป็นคนที่ระวังตัวมากๆ ซึ่งเขาไม่สามารถทำอะไรในที่สาธารณะได้ ฮอลลี่จะคิดอยู่ตลอดว่ามีอันตรายทุกเวลา เธอเตรียมการป้องกันมาเป็นอย่างดี เซธจึงเปลี่ยนแผน เมื่อทำอะไรฮอลลี่ข้างนอกไม่ได้ เขาต้องทำในที่ที่เธอคิดว่าปลอดภัยที่สุด ตัดภาพมาในที่พักของฮอลลี่ เธอเข้ามาในบ้านและถอดเสื้อคลุมออก จากนั้นก็เดินไปทำธุระในห้องน้ำ ทางด้านของเซธก็เดินมายังประตูห้องพักของฮอลลี่อย่างเงียบๆ เขาพยายามเปิดประตูเข้าไปแต่ก็เข้าไม่ได้ เขาจึงคิดจะเข้าทางอื่น เซธก็ปีนขึ้นทางบันไดหนีไฟแทน และเขาก็สามารถเข้ามาทางหน้าต่างได้ แต่มันก็ทำให้เกิดเสียงเล็กน้อย ซึ่งฮอลลี่ก็ได้ยินและตะโกนถามว่าแคลร์อยู่หรอ พอไม่ได้ยินเสียงตอบรับ เธอก็เดินมาดูที่ห้องของแคลร์ แต่ฮอลลี่ก็ไม่เจอใคร มีเพียงหน้าต่างที่เปิดอยู่ เธอจึงเดินไปปิดหน้าต่างและปิดประตูห้องแคลร์ จากนั้นก็เดินมายังห้องนอนของตัวเอง ฮอลลี่ถ่ายมือถือดูอยู่พักหนึ่ง และเธอก็ปิดไฟล้มตัวลงนอน ทันใดนั้นเซธที่ซ่อนตัวอยู่ก็เข้าจู่โจมเธอทันที ฮอลลี่ก็หมดโอกาสดิ้นรนขัดขืน เขาฉีดยาสลบใส่เธอ แต่ด้วยความซื่อหรืออะไรก็ไม่รู้ เซธก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะมันเป็นยาสลบ มันจะไม่เป็นอันตรายอะไร เพราะเขาลองกับตัวเองมาแล้ว และไม่นานฮอลลี่ก็หมดสติ จากนั้นเซธก็เอาร่างเธอใส่กล่องกระดาษใบใหญ่ ในคืนนั้นเองเซธก็เข็นกล่องมาที่ทำงานของเขา เน็ตก็ถามเซธว่าจะเอาลังใบใหญ่ไปไหน เซตบอกว่าเป็นของสำคัญที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเจ้านายของเขาเป็นคนสั่งมา เน็ตก็ไม่สงสัยนะครับและยอมให้เซตเข้าไป แต่ก่อนจะเข้าเขาก็ต้องเซ็นชื่อก่อน แต่ทันใดนั้นเน็ตก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ซึ่งมันเป็นเสียงของฮอลลี่ แต่เซตก็กลบเกลื่อนว่าไม่เห็นได้ยินอะไรเลย และในขณะที่เขาเข็นเข้าไป เสียงมันก็ดังขึ้นอีก แต่ครั้งนี้เป็นเสียงแอร์ทำให้เซตสามารถผ่านไปได้ เซตก็พาฮอลลี่มายังห้องใต้ดิน เขาจับเธอขังไว้ในกรงขนาดใหญ่ที่เขาประกอบขึ้นมา เซตปล่อยให้เธอนอนอยู่ในกรงแบบนั้น ฮอลลี่ก็ค่อยๆฟื้นขึ้น รอบตัวเธอก็เต็มไปด้วยความมืดสลัว แต่พอลุกขึ้นก็พบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในกรง เธอพยายามดึงแม่กุญแจออกจนเล็บหลุด ฮอลลี่จึงกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และทุกครั้งที่เธอร้อง น้องหมาในกรงที่อยู่ด้านบนก็จะได้ยิน พวกมันก็จะเห่าเสียงดังจนกลบเสียงของเธอ เน็ตหรือใครก็ตามก็ไม่สามารถได้ยินเสียงของฮอลลี่ได้ ในเช้าวันต่อมา เสียงนาฬิกาปลุกก็ปลุกเซตให้ตื่นขึ้น เขารีบนั่งรถมายังที่ทำงาน เซตทำตัวเป็นปกติ ก่อนที่จะลงมาหาฮอลลี่ในห้องใต้ดิน ไฟส่องสว่างก็ถูกเปิดขึ้น ฮอลลี่ก็มองอย่างเงียบๆด้วยสายตาอาฆาต พอเซตเอาถุงอาหารกับโถฉี่มาวางให้ เขาก็เหมือนจะพูดบางอย่างกับฮอลลี่ เซตพยายามจะบอกเหตุผลที่เขาทำแบบนี้ แต่ฮอลลี่ก็ด่ากราดใส่เขาซะก่อน เซตจึงตัดบทว่างั้นพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันใหม่ละกัน วันนี้ไม่อยากคุยด้วยแล้ว เซตมันก็หยิบอาหารกลับไปนะครับ และปิดไฟลง ฮอลลี่ก็ยังคงกรีดร้องกรนด่าอยู่ข้างใน แต่เซตก็เชื่อว่าจะไม่มีใครได้ยินเสียงเธอ เมื่อเขาขึ้นมาอย่างชั้นบน เสียงของฮอลลี่ก็เบาลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเสียงของเธอหายไป ส่วนฮอลลี่ที่อยู่ในกรง เธอก็ยังไม่ละความพยายาม ฮอลลี่พยายามจะปลดโซ่ออกแต่ก็ทำไม่ได้ เวลาผ่านไปอีกวันหนึ่ง พอถึงรุ่งเช้าวันใหม่ เซตก็มาทำงานตามปกติ เขาถูพื้นทำความสะอาดกรงน้องหมา จากนั้นก็ลงมาหาฮอลลี่ ฮอลลี่ก็นอนหายใจอ่อนๆ เธออ้าปากค้างคล้ายกระหายน้ำ เซตจึงหยิบขวดน้ำมาหยดใส่ปากของเธอ ฮอลลี่ก็ได้ดื่มมันแล้วค่อยๆตื่นขึ้น เธอเห็นขวดน้ำในมือของเซตพร้อมกับถุงอาหาร เธอก็รีบคว้าน้ำมาดื่มทันที เซตบอกว่านี่คืออาหารและน้ำสำหรับวันนี้ และเขาก็ทำท่าจะเดินจากไป ฮอลลี่ได้คว้าขาของเซตเอาไว้ เธออ้อนวอนขอให้เขาปล่อยเธอไป แต่เซตบอกว่ามันยากที่เขาจะปล่อยเธอ เพราะเขาต้องการให้ความสัมพันธ์ของเขากับเธอดีขึ้นก่อน แต่ตอนนี้เขาต้องออกไปทำงาน พรุ่งนี้จะเริ่มต้นกับเธอใหม่ ฮอลลี่ที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ต้องปล่อยเซตไปนะครับ พอเซตปิดประตู ฮอลลี่ก็หันมามองถุงอาหาร เธอคิดในหัวว่ายังไงเธอก็ต้องรอดชีวิตไว้ก่อน จากนั้นเธอก็หยิบอาหารขึ้นมาทั้งน้ำตา ตกตอนเย็น เซตก็เลิกงานแล้วกลับมาที่พัก ส่วนฮอลลี่ก็ยังอยู่คนเดียว เธอก็เกิดภาพหลอนของแคลร์ขึ้นมาในหัว แคลร์ก็นั่งอยู่นอกกรงด้านหลัง เธอบอกกับฮอลลี่ว่าเซตจะมาฆ่าฮอลลี่ เพราะเขาเสียสติ แม้ว่าเซตจะไม่มีปืน แต่เขาก็ฆ่าฮอลลี่ได้ ฮอลลี่ก็เกิดความกลัวนะครับว่าเซตจะมาฆ่าเธอ เธอจึงตวาดให้เพื่อนหุบปาก และพอเธอหันไปมองก็ปรากฏว่าแคลร์หายไปแล้ว ในคืนนั้นเองฮอลลี่ก็จำเป็นต้องใช้กระโถนฉี่ ในขณะที่ทำธุระอยู่ มันก็มีหนูตัวหนึ่งเดินเข้ามาที่ขาของเธอ ฮอลลี่ก็ตกใจอย่างมากนะครับ แล้วก็กระทืบหนูตัวนั้นจนเละ แต่วันรุ่งขึ้น เซตก็เข้ามาจัดการซากศพของหนูที่ฮอลลี่กระทืบตายเมื่อคืน และเขาก็ทำความสะอาดกระโถนให้เธอด้วย ฮอลลี่ถามเซตว่าจะข่มขืนเธอใช่ไหม เซธก็ตอบว่าไม่ฮอลลี่ก็ถามอีกว่าจะฆ่าเธอหรือเปล่าเซธก็ตอบอีกว่าไม่ใช่ฮอลลี่จึงถามว่าแล้วทำแบบนี้เพื่ออะไรเซธก็บอกว่าเพื่อปกป้องตัวเธอซึ่งฮอลลี่ก็ไม่เข้าใจว่านี่เป็นการปกป้องยังไงเซธก็บอกว่าอยากให้ฮอลลี่รู้สึกดีขึ้นก่อนและในตอนนั้นเธอจะรู้ว่าเขาเป็นคนตลกมีความสามารถและเอาใจใส่ก่อนที่เขาจะบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้และเซธก็จากไป พอเซธขึ้นมาจากห้องใต้ดินเขาก็เดินออกไปจากห้องลับและเจอกับเนทเนทก็ถามว่าเซธทำอะไรอยู่ที่นี่ทำไมถึงยังไม่กลับบ้านเซธก็ไม่ยอมตอบอะไรได้แต่บ่ายเบี่ยงและเขาก็ขอตัวกลับเมื่อเซธเดินออกไปเนทก็เดินสำรวจต่อทางด้านฮอลลี่ก็กำลังนอนคิดอะไรอยู่และเธอก็เกิดภาพหลอนของแคลร์ขึ้นมาอีกแคลร์ก็ถามฮอลลี่ว่าจะทำยังไงต่อฮอลลี่ก็บอกว่าเธอต้องรอในวันต่อมาเซธก็ตัดสินใจสมุดบันทึกของฮอลลี่มาให้เธอดูฮอลลี่ก็อยากได้สมุดบันทึกของเธอมากแต่เซธก็ยังไม่ยอมคืนมันให้กับเธอและเขาก็บอกว่าเขาอ่านมันจนจบแล้วเขาชอบข้อความที่เธอเขียนมากและสิ่งที่เขาสนใจก็คือบทความเกี่ยวกับความรักความรักเป็นเพียงป้ายชื่อสำหรับการตอบสนองความต้องการทางชีวภาพของเรารู้หรือไม่ว่ามันทำให้เขารู้สึกแปลกฮอลลี่บอกว่านั่นมันบรรยายเกี่ยวกับความรักของเธอซึ่งตอนนี้เธอติดอยู่ในกรงโดยฝีมือของชายที่บอกว่ารักเธอและเขาก็ติดป้ายไว้ว่าไม่ให้เธอออกจากที่นี่ซึ่งการกระทำแบบนี้มันไม่ได้บ่งบอกว่าเซธรักเธอจริงเซธก็ตอบว่าเขาเข้าใจความคิดของฮอลลี่แต่เขาอยากให้ฮอลลี่เข้าใจมากกว่านั้นสิ่งที่ฮอลลี่คิดอยู่และเขียนมันลงไปในสมุดซึ่งมันไม่ได้เป็นความจริงมันเป็นเพียงความคิดเปลี่ยวเหงาของฮอลลี่คนเดียวเธอได้สร้างเพื่อนจินตนาการอย่างแคลร์ขึ้นมาที่จริงแล้วไม่มีใครเห็นแคลร์นอกจากฮอลลี่เซธจึงอยากรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับฮอลลี่กันแน่จากคำพูดของเซธมันก็ตอกย้ำถามเธอซ้ำๆฮอลลี่จึงนึกภาพในอดีตที่ผ่านมาในตอนที่เธอขับรถอยู่โดยที่มีแคลร์นั่งอยู่ด้วยฮอลลี่ได้พูดคุยกับแคลร์เกี่ยวกับเรื่องของเอริกเธอสงสัยว่าทำไมเอริกเปลี่ยนไปหลังจากรู้จักกับแคลร์และเธอก็ขอให้แคลร์ยอมรับมาซะว่าแคลร์แยกเอริกไปจากเธอถึงแคลร์ไม่บอกเธอก็รู้จากอีเมลของเอริกอยู่ดีเพราะเธอมีรหัสผ่านของอีเมลนั้นแคลร์ก็รีบขอโทษนะครับและบอกว่าตอนนั้นเธอดื่มหนักแต่ฮอลลี่ก็โกรธไปแล้วถึงแคลร์จะขอโทษมันก็ไม่เกิดผลฮอลลี่ก็ตั้งใจขับรถชนรถคันอื่นทั้งสองก็บาดเจ็บอย่างหนักและฮอลลี่ก็ใช้เศษกระจกกระซวกแคลร์จนไปหวานคาที่แต่ใครๆก็คิดว่าแคลร์ตายเพราะอุบัติเหตุตัดกลับมาที่ปัจจุบันเซธบอกว่าเมื่อเขาได้อ่านบันทึกของเธอเขาก็เข้าใจการกระทำของฮอลลี่เธอเสพติดในการฆ่าและชอบเห็นคนทรมานก่อนสิ้นใจไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มาสนิทกับเธอเมื่อสบโอกาสฮอลลี่ก็จะฆ่าเขาอย่างไร้เยื่อใยไม่ว่าจะเป็นคนที่เธอเพิ่งรู้จักครั้งแรกก็ตามผู้ชายหลายคนถูกจัดการอย่างไร้ปราณีรวมถึงชายเร่ร่อนที่เธอฉีดสเปรย์พริกไทยใส่ด้วยเธอก็จุดไฟเผาเขาทั้งเป็นเซธได้เห็นเหตุการณ์การกระทำของฮอลลี่ทั้งหมดเพราะในคืนนั้นเขาติดตามเธออยู่เซธจึงจับฮอลลี่มาขังเอาไว้เพื่อปกป้องและรักษาเธอซึ่งฮอลลี่ก็ยอมจำนนต่อหลักฐานที่เซธพูดเธอไม่ได้โต้เถียงอะไรแต่เธอกลับขอร้องให้เซธช่วยเธอเมื่อเซธออกไปแล้วภาพจินตนาการของเธอก็เริ่มขึ้นแคลร์ก็ปรบมือให้กับฮอลลี่ที่แสดงได้ยอดเยี่ยมและฮอลลี่ก็ยอมรับว่าเธอจะปล่อยให้เซธคิดว่าเธอยอมเขาไปก่อนและในวันต่อมาเซธก็ได้เอาน้ำกับผ้ามาให้ฮอลลี่เพื่อให้เธอเช็ดตัวทำความสะอาดในขณะที่ฮอลลี่ทำความสะอาดอยู่เซธก็ถามเธอว่ามีความรู้สึกผิดที่ทำกับแคลร์ไหมแต่เขาก็ไม่ได้รับคำตอบจากฮอลลี่แต่ฮอลลี่กลับรำพันถึงเรื่องความรักและการที่เซธทำแบบนี้กับเธอเขาไม่อาจกักขังเธอได้เซธจะได้เพียงร่างกายแต่ไม่ได้จิตใจ ซึ่งสักวันเธอก็จะหาทางออกฮอลลี่ก็แสดงให้เห็นว่าเธอสามารถทำอะไรได้ และเธอก็เริ่มเอาหัวโขกลูกกรงจนเลือดไหล แถมยังทำท่ายั่วยวนเซธและเธอก็บอกว่าถ้าเซธรักเธอต้องพาเธอออกไป ถ้าเธอออกไปได้แล้ว รับรองว่าเซธจะมีแต่ความสุขทำมาเลยสิเซธอยากทำอะไรก็ได้เธออยู่ตรงนี้ แต่เซธกลับเลือกที่จะเดินจากไป เขาปล่อยให้ฮอลลี่นอนเลียเลือดตัวเอง เซธก็ออกมานั่งคิดข้างกรงน้องหมา เขาคิดว่าจะทำยังไงกับฮอลลี่ต่อดี จากนั้นเจ้านายก็เรียกตัวเขาไปพบ เจ้านายถามว่าช่วงนี้รู้สึกผิดปกติอะไรไหม ทำไมน้องหมาในกรงถึงเห่าบ่อยขึ้น อีกทั้งเซธยังชอบมาทำงานตอนกลางคืนอีก ซึ่งเจ้านายรู้เรื่องนี้มาจากเนทแต่เซธก็บ่ายเบี่ยงและตอบไม่ตรงคำถาม และเขาก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ เมื่อกลับมายังที่พัก จากการที่ถูกเจ้านายเรียกไปคุย เซธก็คิดว่าห้องใต้ดินที่ขังฮอลลี่ไว้มันไม่ปลอดภัย และเขาต้องทำอะไรสักอย่าง เซธจึงกลับไปที่ทำงานในตอนกลางคืน เน็ตก็ได้ทักทายเขา แต่ครั้งนี้เซธไม่สนใจและเดินตรงเข้าไปยังห้องใต้ดิน เขาให้อาหารแก่ฮอลลี่เพียงน้อยนิด เพราะเขาต้องการให้เธอหิว ฮอลลี่จะได้ยอมทำตามที่เขาสั่ง ก่อนที่เซธจะเดินจากไป ฮอลลี่ก็พูดขึ้นมาว่า เมื่อคืนเธอฝัน ซึ่งในฝันนั้นมีเซธอยู่ด้วย เซธกับเธอมีครอบครัวเล็กๆอยู่ด้วยกัน ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบ้านริมชายหาด และเธอก็แปลกใจที่เธออยากให้ความฝันนั้นเป็นจริง จากคำพูดของฮอลลี่มันก็ทำให้เซธเริ่มใจอ่อน เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนกลางวันจะเอาขนมมาเพิ่มให้เธออีก จากนั้นเซธก็เปิดประตูมาจากห้องลับ ในขณะที่ออกมา เขาก็หันหลังให้กับเนทที่ยืนมองอยู่ พอเซธเดินออกไป เนทก็เดินมาดูที่ประตูห้องลับ และเขาก็เปิดมันออกแล้วเจอห้องใต้ดิน พอเปิดห้องใต้ดินเข้าไป สิ่งที่เนทเจอก็คือฮอลลี่ที่ถูกขังอยู่ในกรง พอฮอลลี่เห็นเนทเข้ามา เธอก็บอกให้เนทเปิดไฟส่องสว่าง และเธอก็ถามชื่อเนทก่อนจะบอกให้เขาพยายามเปิดกุญแจให้ เนทก็คิดไม่ถึงนะครับว่าเซธจะจับผู้หญิงมาขังเอาไว้ ฮอลลี่ก็เร่งเร้าให้เนทช่วยเธอออกไป รีบหาทางปล่อยเธอให้เร็วที่สุด ทางฝั่งเซธก็กำลังกลับมายังห้องลับ และเขาก็เห็นประตูด้านในถูกเปิดอยู่ ซึ่งประตูชั้นใต้ดินก็ถูกเปิดเช่นกัน ตัดภาพมาที่เนทเขาพยายามทุบทำลายแม่กุญแจ และฮอลลี่ก็เหลือบไปเห็นเซธเดินเข้ามาทางด้านหลัง ฮอลลี่ก็เกิดความคิดบางอย่างนะครับ เธอเบี่ยงเบนความสนใจของเนทเพื่อไม่ให้เห็นเซธ โดยเธอถามเนทว่ารู้ไหมว่าความรักที่แท้จริงคืออะไร ถ้ารักใครสักคนแล้วเธอมีอาการป่วย และถ้ามีคนจะพรากเธอไปจะทำยังไง จากคำพูดของฮอลลี่ มันเหมือนจะยั่วยวนเซธที่อยู่ด้านหลังให้ทำลายเนทซึ่งมันก็ได้ผลนะครับ เซธได้ใช้ไม้ฟาดไปที่หัวของเนทอย่างแรง แต่มันก็ไม่สามารถหยุดเนทได้ด้วยร่างกายที่กำยำของเขา เนทได้หันกลับมาซัดเซธจนติดผนัง เซธก็รีบชักมีดสั้นออกมา เขาได้แทงไปที่เนทแต่เซธก็ถูกผลักออกไป เนทตามมาจะกระทืบซ้ำแต่เขาก็สะดุดเท้าของฮอลลี่ที่ยื่นออกมา ฮอลลี่ก็บอกให้เซธรีบจัดการซะ โดยเธอบอกให้เขาใช้อิฐบล็อกทุบหัวเนทแต่เซธก็บอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้ ฮอลลี่ก็บอกว่าถ้าเซธไม่ทำตามที่เธอบอก เซธจะสูญเสียเธอไป ในขณะนั้นเนทก็พยายามลุกขึ้น เขาส่งเสียงร้องมาด้วยความเจ็บปวด เซธจึงหยิบอิฐบล็อกขึ้นมา ฮอลลี่ที่ดูอยู่ก็ยิ้มออกมาอย่างพอใจ เซธก็เริ่มทุบหัวเนทอย่างแรง แต่ฮอลลี่ก็ยังไม่พอ เธอบอกให้เขาทุบซ้ำอีก จนสุดท้ายเซธก็ทำตาม เขาได้ใช้อิฐทุบหัวเนทจนเละ เนทไปหวัน เมื่อเซธทำตามคำสั่งของฮอลลี่ มันก็ทำให้เธอพอใจอย่างมาก แต่เซธรู้สึกผิดและขอโทษต่อศพของเนทซึ่งเขาก็ไม่มีเวลาสำนึกผิดมากนัก เพราะฮอลลี่ก็เร่งให้เขาทำลายหลักฐานซะ เอาศพไปเผาหรือไปฝังก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้เนทหายไป หรือไม่ก็แยกชิ้นส่วนเข้าไปชิ้นๆ และทำลายทุกอย่างอย่าให้เหลือหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นฟันหรือรอยนิ้วมือก็ตาม ซึ่งทั้งหมดเป็นการยั่วยุของฮอลลี่ที่ต้องการให้เซธมีความคิดและการกระทำเหมือนเธอ ซึ่งเซธก็ทำตามที่ฮอลลี่บอกนะครับ เขาชำแหละร่างของเนทออกไปชิ้นๆ เขาเอาชิ้นเนื้อไปให้น้องหมากิน เอาส่วนหนึ่งไปเผาในเตาเผาศพน้องหมา และชำระร่างกายให้สะอาด พอมีเสียงโทรเข้ามาในออฟฟิศ เซธก็รับสาย ซึ่งมันเป็นสายของเมียเนท เธอโทรมาถามเนทว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เซธก็บอกว่าตอนนี้เขารับหน้าที่แทนเนทอยู่ เพราะเนทออกไปทำธุระบางอย่าง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนทไปทำอะไร จากนั้นเซธก็เอาฟันของเนทมาทิ้งลงแม่น้ำ และเขาก็กลับมาจากห้องใต้ดินเพื่อทำความสะอาดคราบเลือด ฮอลลี่ก็ถามว่าเซธรู้สึกยังไงในการฆ่าเนท ซึ่งเซธก็บอกว่าไม่รู้ เขาคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุมากกว่า ฮอลลี่บอกว่าการทำครั้งแรกก็เป็นแบบนี้แหละ และเธอก็พยายามยั่วยวนเขา ฮอลลี่จับมือเซธมาลูบที่ใบหน้าของเธอ เธอบอกว่ามือของเซธช่างอบอุ่นและเยือกเย็น แต่เซธก็พยายามดึงสติและไม่อยากให้ฮอลลี่ปั่นหัวเขา ก่อนเขาจะเรียกขึ้นไปยังชั้นบน พอเซธขึ้นมาเขาก็พบกับนักสืบไมล่า เซธถามเธอว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไมล่าก็ทำการสอบถามเซธนะครับเรื่องที่เนทหายตัวไป เธอถามเซธว่าเจอกับเนทครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ซึ่งเซธก็ตอบคำถามได้อย่างไม่ลังเล เขาใช้ไหวพริบในการโกหกต่างๆ แม้ไมล่าจะสอบถามเซธมากมาย แต่เซธก็สามารถผ่านมาได้ แต่เขาก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะรอดไปนานแค่ไหน เพราะเมื่อคืนเซธรับสายของเมียเนทแต่เซธกลับบอกไมล่าว่าเขาอยู่ที่บ้าน ถ้าไมล่าจับได้ว่าเซธโกหกเขาจะไม่รอด วันต่อมาเซธก็มาทำงานตามปกติ เขาเห็นรปภคนใหม่มาทำหน้าที่แทนเนทส่วนฮอลลี่ก็กำลังพยายามปลดล็อกอยู่ แต่เธอก็ไม่สามารถทำได้ พอได้ยินเสียงเซธเดินเข้ามาเธอก็หยุดทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เซธก็เอาอาหารมาให้เธอ แต่ฮอลลี่ก็ไม่ยอมกินอาหารที่เอามาก่อนหน้านี้ เซธก็เตือนว่าฮอลลี่ต้องกินอาหารนะ แต่ฮอลลี่ก็ไม่พูดจาอะไร เมื่อเซธกลับมาอย่างที่พัก การที่ฮอลลี่ไม่พูดกับเขามันก็ทำให้เขาคิดมาก แม้ตอนนี้จะอยู่ที่พักแล้ว เขาก็ยังไม่หยุดกังวลใจ จนสุดท้ายมันก็เปลี่ยนกลายเป็นความรุนแรง เขาทุบจานอาหารที่กำลังกินจนแตกทำให้มือของเขาได้รับบาดเจ็บไปด้วย เซธก็คิดไม่ออกนะครับว่าจะต้องทำยังไงกับฮอลลี่ดี วันต่อมาเขาก็มาหาฮอลลี่ในห้องใต้ดิน เซธพยายามให้ฮอลลี่พูดกับเขา ฮอลลี่จึงบอกว่าถ้าเซธให้ในสิ่งที่เธอต้องการไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพูดด้วย เซธจึงถามว่าฮอลลี่ต้องการอะไร ฮอลลี่ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นนะครับ เธอบอกว่าสิ่งที่เธอต้องการเซธก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว เซธจึงแย้งว่าเขาปล่อยเธอออกไปไม่ได้ ฮอลลี่จึงบอกว่าเธอไม่ได้ต้องการแบบนั้น แต่เธออยากให้เซธพิสูจน์ เซธจึงถามว่าจะให้เขาพิสูจน์อะไร ฮอลลี่จึงตอบสั้นๆว่านิ้ว เซธก็ถามต่อว่านิ้วอะไร ฮอลลี่บอกให้เซธตัดนิ้วของเขาเป็นการพิสูจน์ ซึ่งเซธก็ตอบทันทีเลยว่าไม่ ไม่เด็ดขาด ฮอลลี่ก็ตีหน้าเศร้านะครับเหมือนจะร้องไห้ เธอพูดด้วยเสียงสั่นเครือถึงเรื่องราวต่างๆ มากมาย แต่เซธกลับไม่พูดและไม่ออกความเห็นอะไรเลย แล้วเขาก็ลุกเดินไปที่ประตู ฮอลลี่บอกว่าอย่ากลับมาหาเธออีก ถ้าเซธเห็นเธอเป็นสัตว์เลี้ยงที่ถูกขังอยู่ในกรงแบบนี้ พอฮอลลี่พูดจบเขาก็เดินจากไป เซธก็ได้เข้ามายังห้องที่มีกรงหมา เขาเดินผ่านกรงหมาที่เรียงรายกันอยู่สองฝั่ง มันพาให้เขานึกถึงคำพูดของฮอลลี่นะครับที่บอกว่าถ้าเขาเห็นเธอเป็นสัตว์เลี้ยงก็อย่ากลับมา จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในห้องน้ำคำพูดของฮอลลี่ที่ต้องการการพิสูจน์ก็ดังอยู่ในหัว มันทำให้เซธวุ่นวายใจมากขึ้น เขาต้องระบายโดยการทุบผนังไปหลายที และเขาก็ตัดสินใจได้ เซธก็เดินกลับมาในห้องใต้ดินอีกครั้ง ฮอลลี่ที่นอนอยู่ก็ลุกขึ้น เซธเดินเข้ามาหาฮอลลี่และชูมีดให้เธอดู เขาบอกว่าถ้าเขาพิสูจน์ให้เธอเห็น เธอจะเชื่อเขาใช่ไหม ฮอลลี่ก็ตอบว่าใช่ เมื่อเซธได้รับคำตอบเขาก็นั่งลงไม่ห่างจากกรง แล้วฮอลลี่ก็ขยับเข้ามาใกล้ เธอจ้องมองเซธและบอกว่า ถ้าเซธรักเธอก็ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ เซธก็ก้มลงมองที่มือของตัวเอง ส่วนฮอลลี่ก็ยิ้มออกมาอย่างพอใจ จากนั้นเซธก็วางมีดลงบนนิ้วของเขาและทำตามที่ฮอลลี่ต้องการ สิ่งนี้มันสร้างความเจ็บปวดให้เซธอย่างมาก ฮอลลี่ก็มองแล้วก็พูดไปด้วยว่าเกือบสำเร็จแล้ว และสุดท้ายเซธก็ตัดนิ้วของตัวเองจนขาด จากนั้นเขาก็ปล่อยมีดออกจากมือ ฮอลลี่ที่เห็นว่ามีดหลุดจากมือเซธ เธอก็เอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมา ฮอลลี่ใช้มีดจ่อคอตัวเองเอาไว้ และเธอก็ขู่ให้เซธเปิดกรงซะ ไม่อย่างนั้นเขาจะเสียเธอไปตลอดชีวิต เซธที่กลัวว่าฮอลลี่จะฆ่าตัวตาย เขาจึงยอมเปิดกรงให้เธอแต่โดยดี พอเซธไขกุญแจออก ฮอลลี่ก็สั่งให้เขาถอยห่างจากกรง จากนั้นเธอก็ค่อยๆออกมาจากกรงเหล็ก แต่เธอก็ยังคงจ่อมีดไว้ที่เดิมนะครับ ปลายมีดมันก็ได้ทิ่มเข้าไปเล็กน้อยจนเลือดไหล เซธก็ร้องห้ามฮอลลี่ว่าจะทำอะไร ฮอลลี่ก็ยังคงไม่วางมีดลงและเดินเข้าไปหาเขา เธอก็ไม่ตอบคำถามของเซธนะครับ แต่พอมาถึงตัว เธอก็วางมีดลงและโอบเซธเอาไว้ เธอบอกว่าเธอเชื่อเซธแล้วว่าเซธรักเธอ และเธอก็รักเซธเช่นกัน จากนั้นเธอก็ดึงเซธเข้ามาจูบ ทั้งสองก็จูบกันอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเซธก็มองฮอลลี่ด้วยความพึงพอใจ แต่แล้วทันใดนั้นเอง มีดในมือของฮอลลี่ก็ปักเข้าที่คอของเซธ และเขาก็ล้มลงต่อหน้าของเธอ สุดท้ายแล้วเซธผู้ซื่อสัตย์เขาก็ได้แพ้ต่อมารยาของฮอลลี่ เวลาก็ผ่านไป ฮอลลี่ก็กลับมาคืนดีกับเอริกอีกครั้ง ทั้งสองมีความสุขกันบนเตียง หลังจากนั้นเอริกก็มาเปิดทีวีดู ทั้งสองก็พูดถึงเรื่องราวในบันทึกของฮอลลี่ ซึ่งมันถูกนำไปสร้างเป็นนิยายชุดตีพิมพ์ และเสียงมือถือก็ดังขึ้น ฮอลลี่ก็เปิดดูข้อความ ซึ่งมันบ่งบอกว่าเอริกกำลังนอกใจเธออีกครั้ง ภาพก็เน้นมาที่มีดหั่นขนมปัง ฮอลลี่ก็เดินเข้ามาหาเอริก เธอก็ยื่นมือถือให้ หมายความว่าเธอปฏิเสธที่จะทำร้ายเอริกนะครับ จากนั้นฮอลลี่ก็มาที่โกดังแห่งหนึ่ง เธอเข้ามาในห้องแล้วเปิดผ้าคลุมกรงเหล็กออก สิ่งที่อยู่ในกรงก็คือเซธ ฮอลลี่ก็เอ่ยคำทักทายกับเขา เธอบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่ดีกับเอริก เพราะเขามีผู้หญิงอื่น ซึ่งเช้าวันนี้เธอก็เกือบทำร้ายเขาไปแล้ว ฮอลลี่ก็พูดกับเซธในสภาพที่แย่มากๆ ตอนนี้เขาถูกขังอยู่ในกรงแทนฮอลลี่ และ Pet ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Pet ในช่วงแรกของหนัง ทุกคนที่ดูก็คงจะคิดนะครับว่าคนที่โรคจิตก็คือเซธ แต่ที่ไหนได้พอเรื่องราวมันถูกเปิดเผยออกมา ตัวร้ายจริงๆมันกลับเป็นฮอลลี่ซะงั้น บอกเลยว่าพลิกล็อกหลายตลบสุดๆ ใครจะคาดคิดนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆล่ะครับพอดูเรื่องนี้จบแล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ